บทที่ สี่สิบหก ดูจากท่าทีพยัคฆ์เทพตั้งใจที่จะฆ่าหลินเย่าหยางให้จงได้ถึงกับยื่นข้อเสนอให้กับกวางเอลเพื่อแลกเปลี่ยนกับการส่งตัวหลินเย่าหยางออกไป จะเห็นได้ว่าความเกลียดชังของพยัคฆ์เทพที่มีต่อหลินเย่าหยางนั้นแข็งแกร่งมากเพียงใด หลังจากช่วงเวลา สั้นๆแห่งความหวาดกลัวหลินเย่าหยางกลับมาตั้งสติใหม่มารดามันเถอะโชคดีที่ฉันเอาใบเลี่ยงพิบัติออกจากรังเสือเอามาด้วยมิฉะนั้นหลินเย่าหยางแน่ใจว่ากวางเอลจะไม่ลังเลที่จะแลกเปลี่ยนทันทีหลังจากทั้งหมดหลินเย่าหยางคิดว่าทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีสิ่งใดมีค่าเท่ากับใบเลี่ยงพิบัติในอ้อมแขนของเขาด้วยซ้ำแน่นอนกวางเอลหัวเราะอีกครั้งหลังจากได้ยินคำพูดของพยัคฆ์เทพจากนั้นเอียงศีรษะไปทางหลินเย่าหยางและพูดว่าสหายตัวน้อยคุณได้ยินสิ่งที่พยัคฆ์เทพพูดไหม ฉันหวังว่าคุณจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังหลินเย่าหยางรับรู้ชัดเจนว่าคำพูดของกวางเอลมีในของการข่มขู่หลินเย่าหยางรีบผงกหัวเป็นไก่จิกข้าวใส่กวางเอลอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็หยิบกล่องหยกในอ้อมแขนของเขาออกมาและเปิดมันต่อหน้ากวางเอลทันทีที่เปิดกล่องหยกกลิ่นหอมก็ฟุ้งกระจายไปรอบๆทันทีที่กวางเอลได้กลิ่นดวงตาของมันก็สดใสรอยยิ้มก็เข้มข้นขึ้นกวางเอลพยักหน้าและพูดว่าใช่แล้ว มันคือใบเลี่ยงพิบัติ หลังจากนั้นกวางเอลก็พูดกับพยัคฆ์เทพว่าคุณไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ฉันจะไม่เปลี่ยนใจแม้ว่าคุณจะแลกเปลี่ยนกับฉันก็ตาม ฉันบอกแล้วไงว่าฉันถูกชะตากับสหายตัวน้อยคนนี้ยังไงวันนี้คุณก็พาเขาไปไม่ได้ไว้มีโอกาสค่อยพบคุณในคราวหน้าฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากที่กวางเอลพูดจบมันก็แสดงพลังเวทมนต์ออกมาหลินเย่าหยางเห็นแสงสีขาวที่คุ้นเคย เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่ที่เขาไม่มีความประทับใจเลย รอบตัวหลินเย่าหยางพบว่ามีหมอกอยู่ทั่วทุกที่และมีความชื้นในอากาศหลินเย่าหยางรู้สึกสับสนเล็กน้อยเมื่อหมอกที่อยู่ตรงหน้าเขากระจายออกไปเล็กน้อยเขาก็อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างเมื่อสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้เขาอยู่บนยอดเขาสูงตระหง่านหมอก รอบๆที่เห็นปรากฏว่าเป็นก้อนเมฆอะไรกันเนี่ยหลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะประเมินกวางเอลต่ำไปมันน่าเหลือเชื่อมากที่พาตัวเองไปยังสถานที่สูงเช่นนี้ได้ในทันทีสหายตัวน้อยทิวทัศน์ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง หลินเย่าหยางที่กำลังมองไปรอบๆจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นจากด้านหลังเขาจึงตกใจเมื่อหันกลับไปมองก็เห็นร่างมนุษย์กำลังเดินเข้ามามันเป็นร่างมนุษย์จริงๆหลังจากที่หลินเย่าหยางมองเห็นชัดเจนเขาก็พบว่าเขาอยู่ตรงหน้าชายชราที่มีผมและเคราสีขาวสวมเสื้อคลุมเรียบง่ายมีรอยยิ้มบนใบหน้าเสมอดูเป็นคนใจดีมาก หลินเย่าหยางรู้ว่าชายชราต้องเป็นกวางเอลแน่ๆไม่ใช่เรื่องแปลกที่สัตว์ร้ายระดับแปดสามารถเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ได้มีอะไรอีกในโลกที่เขาทำไม่ได้อาจกเล่าได้ว่าเขาสามารถไปได้ทุกที่ในโลกนี้เอิ่มผู้อาวุโสหลินเย่าหยางพูดติดขัดแม้ว่าเขาจะรู้ว่าชายชราตรงหน้าคือกวางเอลแต่ก็ยังยอมรับได้ยากอยู่ดี กวางเอลไม่สนใจเรื่องนั้นเช่นกันเขาพูดกับหลินเย่าหยางว่าสหายตัวน้อยมีความสามารถบางอย่างคุณสามารถวิ่งเข้าไปในม่านพลังงานของพยัคฆ์เทพได้โดยไม่ต้องมีความช่วยเหลือจากฉันเยี่ยมมากหลินเย่าหยางตกใจกวางเอลค้นพบระบบในหัวของเขาหรือไม่ร่างกายของเขาตึงเครียดเล็กน้อย เฮ้ทั้งหมดเป็นเพียงกลอุบายเล็กๆน้อยๆที่ไม่เข้าตาฉันหลินเย่าหยางตอบสนองต่อกวางเอลด้วยหัวใจที่รู้สึกผิดกวางงอเอลหัวเราะและพูดว่าสหายตัวน้อยไม่ต้องกังวลฉันไม่สนใจความลับของคุณมีโอกาสนับไม่ถ้วนและสิ่งแปลกประหลาดมากมายในโลกใบนี้หากต้องค้นหาทุกอย่างมันคงเหนื่อยเกินไปไม่ใช่หรือ ใช่ใช่ผู้อาวุโสกล่าวถูกแล้ว หลังจากได้ยินสิ่งนี้หลินเย่าหยางก็โล่งใจเล็กน้อย กวางเอลพูดต่อ ฉันประหลาดใจที่คุณสามารถขโมยของจากพยัคฆ์เทพได้มากมายคุณเก่งมาก คุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร กวางเอลพูด จู่ๆกวางเอลก็ถามหลินเย่าหยางณลักษณะนี้หลินเย่าหยางตกตะลึงตอนนี้เขาไม่รู้ว่าสัตว์ร้ายระดับแปดที่อยู่ตรงหน้าเขาต้องการอะไร สักพักเขาก็รู้สึกอยากรู้เล็กน้อยและถามว่าฉันถามได้ไหมว่าผู้อาวุโสคือสัตว์ร้ายประเภทไหนคำพูดของหลินเย่าหยางไม่ดีไปกว่านี้อีกแล้วหลังจากได้ยินสิ่งนี้กวางเอลก็ไม่รำคาญเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สนใจเรื่องยิบย่อยเขาพูดกับหลินเย่าหยางว่า ฉันคือกวางประหลาดเฉียนหยวนเมื่อหลินเย่าหยางได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตกใจเป็นชื่อที่ก้าวร้าวอะไรเช่นนี้หลินเย่าหยางอ้าปากค้างมีแสงสว่างที่เหลือเชื่อในดวงตาของเขากวางประหลาดเฉียนหยวนดูเหมือนจะพอใจกับท่าทีของหลินเย่าหยางมากและกำลังรอการชื่นชมจากหลินเย่าหยาง แต่เขาไม่ได้ยินหลินเย่าหยางพูดเป็นเวลานานจึงอดไม่ได้ที่จะมองไปที่หลินเย่าหยางและพบว่าหลินเย่าหยางกำลังเปิดปากและมองดูตัวเองตาค้างกวางประหลาดเฉียนหยวนอดไม่ได้ที่จะพูดว่าคุณรู้หรือยังว่าฉันเป็นใครฉันไม่รู้หลินเย่าหยางตอบกวางประหลาดเฉียนหยวน หลังจากได้ยินคำตอบของหลินเย่าหยางกวางประหลาดเฉียนหยวนก็เซแทบจะทรงตัวไม่ได้จากนั้นก็พูดอย่างไม่สะทกสะท้านว่าคุณไม่รู้แล้วทำไมคุณยังทำท่าทางเหมือนกับทึ่งอยู่แบบนี้หลินเย่าหยางตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าฉันแค่คิดว่าชื่อนี้ดูมีอำนาจไม่มีความคิดอื่นใดอีกแล้ว หลังจากได้ยินสิ่งที่หลินเย่าหยางพูดกวางประหลาดเฉียนหยวนก็มีเส้นสีดำหลายเส้นบนหัวของเขาหลินเย่าหยางตอบและถามระบบในหัวของเขาว่ากวางประหลาดเฉียนหยวนเป็นสัตว์ร้ายประเภทใดระบบก็ให้คำตอบกับหลินเย่าหยางทันทีหนึ่งในเผ่าพันธุ์ลึกลับของสัตว์ร้ายที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณหายากมากและมักจะปรากฏในหนังสือโบราณเท่านั้น บทที่สี่สิบเจ็ดเมื่อหลินเย่าหยางได้ยินคำอธิบายของระบบในใจเขาก็ประหลาดใจเขาคิดว่าเคยเห็นกวางประหลาดเฉียนหยวนมาก่อนยากที่จะเชื่อมโยงเขาเข้ากับเผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายที่ทรงพลังอย่างยิ่งระบบยังคงส่งเสียงในหัวของหลินเย่าหยางต่อไปความสามารถของกวางประหลาดเฉียนหยวนนั้นแปลกประหลาดและคาดเดาไม่ได้ พวกมันมีทักษะโดยกำเนิดที่ทรงพลังนั่นคือการเคลื่อนย้ายในอวกาศคุณเพิ่งได้สัมผัสประสบการณ์ทักษะนี้ไปแล้ว กวางประหลาดเฉียนหยวนพาคุณขึ้นไปบนยอดเขาได้ในทันที อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงส่วน เล็กๆของทักษะเชิงพื้นที่ของเขาเท่านั้นยังมีฟังก์ชันทรงพลังอีกนับไม่ถ้วนที่ไม่ได้แสดงให้คุณเห็นหลินเย่าหยางพูดไม่ออกทักษะการเคลื่อนย้ายระยะไกลที่รวดเร็วเช่นนี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นหากวางไว้ข้างนอกแค่ทักษะที่เคลื่อนย้ายได้หนึ่งเมตรในการต่อสู้จริงผู้คนนับไม่ถ้วนจะยอมถวายหัวต่อสู้เพื่อมัน ในการต่อสู้จริงหากสามารถเคลื่อนย้ายได้หนึ่งเมตรในทันทีจะมีอิทธิพลอย่างมากต่อผลแพ้ชนะได้อย่างง่ายดายยิ่งไปกว่านั้นทักษะเคลื่อนย้ายพริบตาประเภทนี้มักจะถูกรวบรวมโดยกองกำลังชั้นนำในแผ่นดินใหญ่ไว้ในการควบคุมของพวกเขาเพื่อไม่ให้ผู้อื่นมีโอกาสแม้แต่น้อยที่จะสัมผัส ทักษะการต่อสู้ที่ใช้งานได้จริงประเภทนี้ไม่ได้พบเจอกันง่ายๆแต่ระบบกลับบอกว่ามันเป็นเพียงส่วนเล็กๆของความสามารถของกวางประหลาดเฉียนหยวนเท่านั้นมันน่าตกใจจริงๆหลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะบ่นในใจอย่างลับๆว่าความสำคัญของต้นกอในเนิร์ดที่ดีนั้นยิ่งใหญ่เกินไป กวางประหลาดเฉียนหยวนเกิดมาในครรภ์ที่ดีได้เป็นเจ้าของทักษะที่น่ากลัวดังกล่าวตั้งแต่เกิด หลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวแต่เขาถูกกวางประหลาดเฉียนหยวนที่ยืนอยู่ตรงข้ามสังเกตเห็น ในที่สุดกวางประหลาดเฉียนหยวนก็รู้สึกโกรธแล้วกล่าวว่า เจ้าหนูส่ายหัวทำไมเจ้าโง่กล้าส่ายหัวเหรอหลังจากได้ยินสิ่งนี้หลินเย่าหยางก็ตกใจเขาส่ายหัวอย่างรวดเร็วพยายามแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้หมายความอย่างนั้นจึงพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ไหนที่ไหนกันผู้อาวุโสเข้าใจผิดแล้วกวางประหลาดเฉียนหยวนมีชื่อเสียงผู้ฝึกฝนคนไหนในโลกนี้ที่ไม่รู้จัก ความสามารถในการเคลื่อนย้ายในอวกาศของคุณน่าทึ่ง จริงๆมันทำให้ผู้เยาว์โลภมาก หลังจากได้ยินสิ่งนี้กวางประหลาดเฉียนหยวนก็ชะงัก จากนั้นก็แสดงท่าทางพอใจบนใบหน้าพยักหน้ารับการเยินยอจากหลินเย่าหยางและพูดว่าเฮ้คุณก็ไม่ได้โง่นี่ทันใดนั้นท่าทางของกวางประหลาดเฉียนหยวนก็ดูเหมือนจะรู้ตัวดวงตาของเขาเปล่งประกายเจิดจ้าจ้องไปที่หลินเย่าหยางและพูดว่า คุณรู้มากเกินไป ยังรู้ความสามารถของฉันในการเคลื่อนย้ายในอวกาศด้วยกวางประหลาดเฉียนหยวนกล่าวในขณะที่เปลี่ยนน้ำเสียงเป็นไม่ค่อยดีหลินเย่าหยางรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขารู้ว่ากวางประหลาดเฉียนหยวนเป็นเผ่าสัตว์ร้ายลึกลับและเป็นเผ่าพีนที่หายากมาก แม้จะรู้ว่ามีสัตว์ประหลาดดังกล่าวแต่มันจะแปลกเกินไปที่สามารถเดาทักษะจากชื่อกวางประหลาดเฉียนหยวนได้หน้าผากของหลินเย่าหยางค่อยๆมีเหงื่อหยดเขาพูดติดขัดกับกวางประหลาดเฉียนหยวนว่าผู้เยาว์เคยอ่านหนังสือโบราณซึ่งมีบันทึกถึงพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่ ทักษะที่เพิ่งแสดงโดยผู้อาวุโสนั้นคล้ายกับที่อธิบายไว้ในหนังสือโบราณมาก ผู้เยาว์ก็แค่คาดเดาเหมือนแมวตาบอดพบกับหนูตายไม่มีอะไรมากกว่านั้น หลินเย่าหยางไม่ลังเลที่จะอธิบายให้กวางประหลาดเฉียนหยวนเข้าใจแต่รู้สึกว่าคำอธิบายของเขานั้นไม่มีสาระเลยจริงๆแต่กวางประหลาดเฉียนหยวนกลับอารมณ์ดีเขาโบกมือไปที่หลินเย่าหยางและพูดว่าโอเคโอเคไม่ว่าคุณจะเคยอ่านเรื่องเหล่านี้จากที่ไหนฉันไม่สนใจ ฉันแค่ขู่ให้คุณกลัว เล่นเล่นฮ่าฮ่าฮ่ามีเส้นสีดำหลายเส้นบนหน้าผากของหลินเย่าหยางหากกวางแก่ตรงหน้ามีระดับการฝึกฝนไม่ต่างกับตัวเองมากนัก เขาจะต้องต่อสู้เพื่อชีวิตและบีบคอมันให้ตายอย่างแน่นอนลักษณะการพูดจากวนประสาทไม่เหมือนสัตว์ร้ายที่มีอายุหลายร้อยปีเลยเมื่อเห็นท่าทางของหลินเย่าหยางกวางประหลาดเฉียนหยวนดูเหมือนจะเดาได้ว่าหลินเย่าหยางกำลังคิดอะไรอยู่ด้วยรอยยิ้ม จางๆบนใบหน้าชายชราจึงเริ่มถามสหายตัวน้อยดูการกัดฟันของคุณสิหรือจะให้ฉันระงับระดับให้เท่ากับคุณแล้วมาคุยกันใหม่ดีไหมในเวลานั้นหลินเย่าหยางต้องการที่จะเปิดปากของเขาเพื่อยอมรับเรื่องนี้แต่ก็หยุดไว้ทันทีตัวอะไรที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กวางประหลาดเฉียนหยวนสัตว์ร้ายระดับแปดเชียวนะ ลืมมันไปเถอะแม้ว่าจะระงับความแข็งแกร่งจนเหลือระดับจอมยุทธก็ไม่ใช่ว่าจะต่อสู้กับมันได้อย่างง่ายดายอย่าประเมินตัวเองสูงเกินไป อีกฝ่ายมีชีวิตอยู่มาหลายร้อยปีประสบการณ์การต่อสู้ความเร็วในการตอบสนองต่อให้พลังงานจะถูกระงับแค่ร่างกายก็บ่มเพาะมานานด้วยพลังงานที่ไม่มีใครเทียบได้สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถระงับได้ไม่จำเป็นต้องพิจารณาซ้ำหลินเย่าหยางรู้สึกลึกๆในใจว่าต่อให้กวางประหลาดเฉียนหยวนจะระงับความแข็งแกร่งและยืน นิ่งๆเขาก็อาจไม่สามารถโจมตีให้มันถอยได้แม้แต่ครึ่งก้าวอย่าพูดถึงการต่อสู้มันเป็นเพียงเรื่องตลก บทที่สี่สิบแปดยิ่งไปกว่านั้นหลังจากพูดคุยกับกวางประหลาดเฉียนหยวนเป็นเวลานานเจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้ดูยังไงก็จอมโจรชราชัดๆไม่มีความสงบนิ่งของผู้เฒ่าเลยสักนิดหลินเย่าหยางมั่นใจว่าถ้าเขาตกลงจะต่อสู้กับกวางประหลาดเฉียนหยวนจริงๆเขาต้องโดนทุบตีจนตายแน่ ตามคาดกวางประหลาดเฉียนหยวนเห็นการปฏิเสธของหลินเย่าหยางก็พูดว่าเฮ้ฉลาดมาก คุณเดาได้ว่าฉันจะลงโทษคุณใช่ไหมไม่ว่ากวางประหลาดเฉียนหยวนจะพูดแบบนั้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามหลินเย่าหยางก็กลัวมากจนขนหัวลุกเขาดีใจที่ไม่ได้ตกลงกับโจรเฒ่าผู้นี้ กวางประหลาดเฉียนหยวนไม่ได้ทำให้หลินเย่าหยางลำบากอีกต่อไปเขาเปลี่ยนสีหน้าและพูดกับหลินเย่าหยางว่าสหายตัวน้อย ตอนนี้ปลอดภัยแล้วคุณสามารถมอบใบเลี่ยงพิบัติแก่ฉันได้แล้วเมื่อได้ยินเช่นนี้หลินเย่าหยางก็หยิบกล่องหยกออกมาส่งให้กวางประหลาดเฉียนหยวน ไม่มีอะไรต้องลังเลเลยถ้าไม่ใช่เพราะกวางประหลาดเฉียนหยวนที่ช่วยตัวเองไว้ชีวิตของเขาคงจบสิ้นแล้วแม้ว่ากวางประหลาดเฉียนหวนหยวนจวนจจลานต้องการเพียงใบเลี่ยงพิบัติแต่ก็เป็นข้อตกลงที่ยุติธรรมแม้ว่าใบเลี่ยงพิบัติจะล้ำค่าแต่สำหรับหลินเย่าหยางในตอนนี้เขาไม่ได้ต้องการมันหากต้องการเมื่อไหร่แค่ต้องใช้คะแนนในระบบเพื่อแลกเปลี่ยนมัน ยิ่งไปกว่านั้นกวางประหลาดเฉียนหยวนตัวนี้แม้จะดูเจ้าเล่ห์และไร้ศีลธรรมแต่จนถึงตอนนี้มันยังไม่เคยทำร้ายตัวเองเลยดังนั้นหลินเย่าหยางจึงยังคงชื่นชอบกวางประหลาดเฉียนหยวนมากในตอนนี้ถ้าเปลี่ยนมาเป็นพยัคฆ์เทพยื่นข้อเสนอหลินเย่าหยางคงไม่เต็มใจที่จะเชื่อและเดิมพันชีวิตกับมัน โดยธรรมชาติแล้วเขาจึงไม่ลังเลที่จะมอบใบเลี่ยงพิบัติให้กับกวางประหลาดเฉียนหยวน กวางประหลาดเฉียนหยวนรับกล่องหยกมาจากหลินเย่าหยางเห็นได้ชัดว่ากวางประหลาดเฉียนหยวนตื่นเต้นมากในขณะนี้ลมหายใจของกวางประหลาดเฉียนหยวนแรงขึ้นเล็กน้อยแม้ว่าจะอยู่ในร่างมนุษย์แต่จมูกก็ยังพ่นควันขาวพวยพุ่งพุ่งออกมาหลินเย่าหยางเตือนอย่างใจดีว่า ผู้อาวุโสคุณควรสงบสติอารมณ์อย่าตื่นเต้นมากเกินไปเมื่อได้ยินคำพูดของหลินเย่าหยางกวางประหลาดเฉียนหยวนก็ยิ้มและสาปแช่งสารเลวน้อยคุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้สำคัญกับฉันมากเพียงใด ฉันผ่านหายนะมาหลายครั้งแล้วหลินเย่าหยางก็อยากรู้เช่นกันและถามว่า ผู้อาวุโสคุณรับทันสวรรค์ไปกี่ครั้งแล้ว ใบหน้าของกวางประหลาดเฉียนหยวนแสดงให้เห็นถึงร่องรอยของความเย่อหยิ่งเขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและพูดกับหลินเย่าหยางว่าฉันเป็นสัตว์ร้ายที่รอดชีวิตจากภัยพิบัติมาห้าครั้งคุณรู้ไหมว่าเจ้าพยัคฆ์เทพก็ยังต้องอาศัยความสามารถในการหลีกเลี่ยงภัยพิบัติถึงสามครั้ง ส่วนฉันใช้แค่เนื้อหนังต่อสู้กับทันสวรรค์ หลังจากได้ยินสิ่งนี้หลินเย่าหยางก็ตกตะลึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยประสบกับความน่าสะพรึงกลัวของทันสวรรค์ด้วยตัวเองแต่คนที่ไม่กินหมูก็ยังเคยเห็นหมูหลินเย่าหยางไม่เคยพบเจอผู้แข็งแกร่งในระดับรอดชีวิตจากทันสวรรค์แต่ก็ยังมีคนรอบตัวที่พูดคุยเรื่องแบบนี้เสมอ กล่าวกันว่าเมื่อมีการรับทันสวรรค์ความแข็งแกร่งของทันสวรรค์จะสูงกว่าผู้ที่รับทันสวรรค์เล็กน้อยเสมอจุดประสงค์เพื่อสังหารผู้ที่รับทันสวระระหากคุณต้องการรอดชีวิตจากทันสวระระคุณต้องก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองให้ได้ตอนนี้หลินเย่าหยางยังไม่กล้าพูดว่าเขาจะสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายถ้าเขาเจอกับคนที่มีความสามารถใกล้เคียงกันระดับก็ใกล้เคียงกันแต่แข็งแกร่งกว่าตัวเองเล็กน้อย ต่อให้ชนะก็น่าจะบาดเจ็บยับเยินแต่กวางประหลาดเฉียนหยวนที่อยู่ตรงหน้าได้ต้านทานทันสวรรค์มาแล้วถึงห้าครั้งในที่สุดกวางประหลาดเฉียนหยวนก็เห็นดวงตาที่บูชาอย่างจริงใจบนใบหน้าของหลินเย่าหยางเขาก็เงยหน้าขึ้นด้วยความภาคภูมิใจเขาเพลิดเพลินกับความรู้สึกเย่อหยิ่งที่เกิดจากความตกใจของหลินเย่าหยางอย่าง เงียบๆหลังจากนั้นไม่นานกวางประหลาดเฉียนหยวนก็พูดต่อว่าคุณรู้ไหมว่าทันสวรรค์ครั้งที่หกมีความหมายต่อฉันอย่างไร ตราบใดที่ฉันผ่านภัยพิบัติครั้งที่หกได้ ฉันจะสามารถเข้าสู่ระดับใหม่มีความหวังว่าจะเป็นเช่นเดียวกับตำนานของบรรพบุรุษที่สามารถไปถึงสัตว์ร้ายระดับเก้าห้าห้าห้า กวางประหลาดเฉียนหยวนหัวเราะอย่างมีความสุขฉันหลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะคิดในใจถ้าตาแก่และยังอายคนนี้กลายเป็นบรรพบุรุษขึ้นมาก็น่าเป็นห่วงลูกหลานของเขาจริงๆกวางประหลาดเฉียนหยวนเปิดกล่องหยกเห็นใบเลี่ยงพิบัติที่วางอยู่ข้างในเงียบๆรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็เข้มข้นขึ้น เอาจมูกเข้าไปใกล้ใบเลี่ยงพิบัติและสูดลมหายใจเข้าลึกๆสองสามครั้งใบหน้าแสดงออกถึงความมึนเมา ราวกับว่าได้สูดกลิ่นอะไรบางอย่างที่มีกลิ่นหอมมาก หลังจากสังเกตใบเลี่ยงพิบัติที่ซ่อนอยู่ในกล่องอย่างระมัดระวังเป็นเวลานานกวางประหลาดเฉียนหยวนก็เก็บกล่องหยกด้วยความไม่เต็มใจหลินเย่าหยางไม่รู้ว่ากวางประหลาดเฉียนหยวนใช้พลังเวทมนต์อะไรมือของเขามีแสงสว่างปกคลุมกล่องหินทั้งหมดเมื่อแสงหายไปกล่องหินก็หายไปด้วยมันน่าทึ่งมาก เมื่อเห็นการแสดงออกของหลินเย่าหยางกวางประหลาดเฉียนหยวนก็พูดด้วยรอยยิ้มสถานที่ที่ฉันซ่อนนั้นปลอดภัยกว่าสถานที่ที่พยัคฆ์เทพซ่อนของมาก มันเป็นพื้นที่ที่ฉันเท่านั้นที่ค้นพบได้หลินเย่าหยางคิดว่ามันคงเป็นประเภทเดียวกับพื้นที่จัดเก็บของเขาเองจึงพยักหน้าอย่างคลุมเครือและไม่ถามอะไรมากเกินไป อาแฮมกวางประหลาดเฉียนหยวนกระแอมในลำคอและดึงดูดความสนใจของหลินเย่าหยางเมื่อเห็นหลินเย่าหยางมองมาเขาก็เปิดปากพูดว่าสหายตัวน้อย ฉันคิดว่าคุณถูกชะตากับฉันจริงๆนี่ช่วยฉันได้มาก เดิมทีฉันตัดสินใจที่จะสอนทักษะให้คุณสักหนึ่งหรือสองอย่างเพื่อตอบแทนคุณ คำพูดยังไม่ทันจบหัวใจของหลินเย่าหยางก็ร้อนรุ่มขึ้นมาทันทีอย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคิดว่าจะได้รับสิ่งอื่นๆจากการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์เช่นนี้ตอนนี้กวางประหลาดเฉียนหยวนยังต้องการสอนทักษะให้ตัวเองจะใช่เรื่องจริงหรือไม่ บทที่สี่สิบเก้าหลินเย่าหยางจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไรกวางประหลาดเฉียนหยวนเป็นสัตว์ร้ายระดับแปดผู้แข็งแกร่งในระดับนี้ไม่สามารถสอนอะไรกากๆใช่ไหมอย่างน้อยก็ต้องมีทักษะการต่อสู้ระดับลึกลับหรือจะเป็นทักษะการต่อสู้ระดับปฐพีก็ไม่แน่หลินเย่าหยางอยู่ในอาการร้อนรุ่ม แน่นอนว่ากวางประหลาดเฉียนหยวนรู้ว่าหลินเย่าหยางกำลังคิดอะไรอยู่เขาจึงพูดต่อแต่ฉันค้นหาอย่างระมัดระวังและคิดอย่างรอบคอบก็พบว่าทักษะทั้งหมดที่ฉันรวบรวมไว้เหมาะสำหรับสัตว์ร้ายมากกว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ฝึกฝนไม่ได้แต่พลังที่ส่งออกมาจะลดลงอย่างมาก ดังนั้นจึงไม่เหมาะสมเท่าไหร่ กวางประหลาดเฉียนหยวนเห็นบนใบหน้าของหลินเย่าหยางแข็งค้างเขาก็พูดต่อสหายตัวน้อย แม้ว่าจะไม่มีทักษะที่สามารถสอนให้คุณได้แต่ก็มีอย่างอื่นที่จะสอนคุณได้ฉันเห็นว่าคุณและฉันถูกชะตากันจริงๆฉันกวางประหลาดเฉียนหยวนอยู่ในทวีปหงซวงมาหลายร้อยปีแล้วฉันไม่เคยคิดที่จะรับลูกศิษย์แม้ว่าจะมีสัตว์ร้ายที่มากพรสวรรค์มาคุกเข่าต่อหน้าฉันเพื่อขอเป็นศิษย์ ฉันยังปฏิเสธไปทีละคนอย่างไรก็ตามเมื่อฉันเห็นสหายตัวน้อยในวันนี้ฉันก็รู้สึกได้ถึงโชคชะตา ดังนั้นคุณต้องการเข้าร่วมกับฉันและกลายเป็นศิษย์หลักของกวางประหลาดเฉียนหยวนหรือไม่แม้ว่าคุณจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ฉันก็จะสอนคุณอย่างสุดหัวใจ กวางประหลาดเฉียนหยวนเปลี่ยนเปลี่ยนรูปรูนจากใบหน้าฮิปปี้เป็นจริงจังและพูดกับหลินเย่าหยางอย่างเคร่งขรึมหลังจากได้ยินสิ่งนี้หลินเย่าหยางก็ตื่นตระหนกขึ้นในใจของเขาทันทีพระเจ้าของฉันกวางประหลาดเฉียนหยวนพยายามรับฉันเป็นศิษย์จริงๆหรือไม่หัวใจของหลินเย่าหยางเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เหลือเชื่อนี่เทียบเท่ากับระดับปราชญ์ยุทธของมนุษย์ต้องการรับตัวเองเป็นศิษย์ ในโลกภายนอกผู้ฝึกฝนระดับปราชญ์ยุทธอยู่บนสุดของห่วงโซ่อย่างไรก็ตามระดับปราชญ์ยุทธนั้นไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการทำงานหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นยังคงต้องอาศัยโชคและพรสวรรค์อีกด้วยแต่โดยไม่มีข้อยกเว้นศิษย์ที่สามารถเรียนรู้จากปราชญ์ยุทธไม่มีใครไร้ความสามารถอย่างแน่นอน ในเวลานั้นหลินเย่าหยางกำลังมีอาการสมองบวมเขาต้องการเปิดปากตกลงทันทีในสายตาของคนทั่วไปไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธกวางประหลาดเฉียนหยวนเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกปฏิเสธเขาจึงเงยหน้าขึ้นยืดอกและเก็บพุงรอให้หลินเย่าหยางคุกเข่าลงบนพื้นจากนั้นตะโกนว่าอาจารย์ จากนั้นเขาจะเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆช่วยพยุงหลินเย่าหยางขึ้นแสดงฉากที่สวยงามของการรับศิษย์เมื่อนึกถึงสิ่งนี้กวางประหลาดเฉียนหยวนก็หัวเราะหลินเย่าหยางเปิดปากของเขาออกทันใดนั้นหัวใจของหลินเย่าหยางดูเหมือนจะส่งสัญญาณเตือนหลินเย่าหยางตกใจและเปลี่ยนไปทันที ใช่ฉันยังมีระบบอยู่ถ้าฉันสัญญากับกวางประหลาดเฉียนหยวนในลักษณะที่หุนหันพลันแล่นเช่นนี้ความลับอาจจะถูกเปิดเผยในอนาคตก็เป็นได้ผู้แข็งแกร่งในระดับนี้จะค้นหาว่ามีอะไรผิดปกติกับเขาแม้ไม่มีอะไรผิดปกติกับกวางประหลาดเฉียนหยวนแต่ก็จำเป็นต้องปล่อยประโชคตรงนี้แล้วจากไป ความลับเรื่องระบบจะให้ใครรู้ไม่ได้คำพูดรับปากของหลินเย่าหยางเกือบจะหลุดออกมาหลังจากตระหนักถึงความผิดพลาดก็หยุดลงทันทีกวางประหลาดเฉียนหยวนยืนอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานก็ยังไม่ได้ยินคำตอบของหลินเย่าหยางเขาก็อดไม่ได้ที่จะมองลงมาที่หลินเย่าหยางด้วยสายตา แปลกๆตามปกติมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะปฏิเสธเงื่อนไขดังกล่าวต่อให้เป็นมนุษย์ระดับเจ้ายุทธหากผู้แข็งแกร่งระดับปรัชญุทธต้องการรับเขาเป็นศิษย์ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะปฏิเสธไม่ต้องพูดถึงหลินเย่าหยางที่เป็นเพียงจอมยุทธเขาสามารถมีอาจารย์ที่แข็งแกร่งคอยชี้แนะทางลัดในการฝึกฝนยิ่งไปกว่านั้นด้วยอาจารย์ที่แข็งแกร่งจะนำทรัพยากรมาให้ลูกศิษย์จนไม่อาจจินตนาการได้ แม้ว่ากวางประหลาดเฉียนหยวนจะเป็นสัตว์ร้ายแต่ในระดับของเขาเผ่าพันธุ์ไม่นับเป็นปัญหาใดๆภายใต้เงื่อนไขต่างๆประโยชน์ที่หลินเย่าหยางจะได้รับนั้นมากกว่าการสอนทักษะเพียงไม่กี่อย่างเสียอีกกวางประหลาดเฉียนหยวนไม่เชื่อว่าหลินเย่าหยางจะเป็นคนโง่ขนาดนั้นแม้แต่เหตุผลนี้ก็ไม่สามารถคิดได้ เพราะเหตุนี้กวางประหลาดเฉียนจึงรู้สึกแปลกใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในระหว่างที่รอหลินเย่าหยางพูดอะไรบางอย่างหลังจากคิดอยู่พักหนึ่งหลินเย่าหยางก็ส่ายหัวไปที่กวางประหลาดเฉียนหยวนและพูดว่าขอบคุณสำหรับความกรุณาฉันไม่ต้องการเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสผู้เยาว์คิดว่าหากต้องการเป็นคนที่แข็งแกร่ง จริงๆไม่อาจมีอาจารย์ที่แข็งแกร่งได้สิ่งที่ฉันต้องการคือการต่อสู้ระหว่างชีวิตและความตายด้วยตัวเองเพื่อเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นหากมีอาจารย์แล้วต้องฝึกฝนด้วยความสงบฉันไม่คิดว่าจะทนอารมณ์นั้นได้ หลังจากหลินเย่าหยางพูดจบเขาก็ดูเขินอายและเกาหัวครึ่งหนึ่งของเหตุผลที่เขาพูดคำเหล่านี้คือเพื่อปกป้องความลับของระบบในหัวของเขาและอีกครึ่งหนึ่งเป็นเพราะเขาคิดแบบนี้จริงๆด้วยความช่วยเหลือของระบบฉันจะไม่ขาดแคลนอาจารย์ที่แข็งแกร่งหรือทรัพยากรนอกจากนี้หากฝึกฝนผ่านการต่อสู้เป็นตายความสามารถในการต่อสู้ก็จะดีขึ้นอย่างมากจริงๆ บทที่ห้าสิบเนื่องจากหลินเย่าหยางไม่ต้องการความช่วยเหลือจากกวางประหลาดเฉียนหยวนทั้งการฝึกฝนและทรัพยากรเขาจึงไม่จำเป็นต้องเป็นลูกศิษย์ของมันโดยเสี่ยงต่อการถูกก็ค้นพบความลับนี่เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งยิ่งไปกว่านั้นด้วยการมีอยู่ของระบบเขาสามารถเรียนรู้ทักษะการต่อสู้ในหัวได้โดยไม่ต้องฝึกฝนเพิ่มเติมและสามารถเปิดใช้งานทักษะการต่อสู้ได้ด้วยความคิด ข้อได้เปรียบประเภทนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะเลียนแบบเว้นแต่คนอื่นจะมีระบบเหมือนเขาหลังจากได้ยินคำพูดของหลินเย่าหยางกวางประหลาดเฉียนหยวนก็ยืนตะลึงมันไม่คาดคิดว่าหลินเย่าหยางจะพูดเช่นนั้นสภาพที่เอื้อเฟื้อและน่าดึงดูดใจอย่างยิ่งไม่ควรจะถูกปฏิเสธ กวางประหลาดเฉียนหยวนไม่ได้พูดเป็นเวลานานหลังจากนั้นประกายแห่งความฉลาดก็ฉายชัดในดวงตาของกวางประหลาดเฉียนหยวนมันมองไปที่หลินเย่าหยางและพยักหน้าให้กวางประหลาดเฉียนหยวนพูดว่าฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะมีความทะเยอทะยานเช่นนี้เป็นเรื่องดีที่คุณตั้งใจจะทำเช่นนั้นฉันไม่สามารถบังคับคุณได้คุณทำให้ฉันประหลาดใจไม่ต้องกังวลฉันจะไม่โกรธที่คุณปฏิเสธฉันฉันไม่ได้ผิดปกติขนาดนั้น กวางประหลาดเฉียนหยวนหัวเราะและพูดต่อฉันประเมินคุณต่ำไปก่อนหน้านี้คุณควรออกไปและลองดูหากไม่สามารถเข้ากับโลกภายนอกได้ในอนาคตค่อยกลับมาที่ป่าสัตว์ร้ายเพื่อค้นหาฉันคำสัญญายังคงอยู่เสมอตราบใดที่คุณมาฉันสามารถรับคุณเป็นลูกศิษย์ได้ตลอดเวลา กวางประหลาดเฉียนหยวนพูดกับหลินเย่าหยางอย่างจริงจังหลังจากได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของหลินเย่าหยางก็ตกตะลึงเขาจะไม่เข้าใจได้อย่างไรว่ากวางประหลาดเฉียนหยวนเห็นคุณค่าของเขามากนี่ยังเป็นเรื่องดีด้วยหากมีศัตรูข้างนอกมากเกินไปและถูกล่ากวางประหลาดเฉียนหยวนสามารถช่วยเหลือเขาในการหลบหนีด้วยการเคลื่อนย้ายอวกาศได้ ไม่มีใครรู้ว่ามีสัตว์ร้ายที่มีความสามารถประเภทนี้แม้แต่เขาเองก็เข้าใจผ่านการแจ้งเตือนจากระบบหลินเย่าหยางพยักหน้าอย่างจริงจังไปที่กวางประหลาดเฉียนหยวนและพูดว่าขอบคุณสำหรับความใส่ใจของผู้อาวุโสกวางประหลาดเฉียนหวนพยักหน้าและมองไปที่รังไหมสีขาวขนาดใหญ่สองรังในมือของหลินเย่าหยางพยัคฆ์เทพตัวน้อยสองตัวลอยอยู่ในรังไหมโดยหลับตา กวางประหลาดเฉียนหยวนมองไปที่หลินเย่าหยางด้วยท่าทางแปลกๆแล้วพูดว่า คุณอยากเลี้ยงเจ้าสองตัวนี้จริงๆเหรอ มันต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากในการเลี้ยงสัตว์ร้ายระดับนี้คุณจะจ่ายไหวหรือเมื่อหลินเย่าหยางได้ยินกวางประหลาดเฉียนหยวนพูดแบบนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะต้องคิดทบทวนเขาต้องใช้ทรัพยากรมากมายกับการฝึกฝนของตัวเอง ถ้าต้องใช้กับพยัคฆ์เทพอีกมันก็จะสิ้นเปลืองและทำให้ความก้าวหน้าในการฝึกฝนของตัวเองช้าลง หลินเย่าหยางไม่ได้พูดอะไรเป็นเวลานานกวางประหลาดเฉียนหยวนจึงพูดต่อฉันลืมไปว่าคุณขโมยแกนคริสตัลจำนวนมากมาจากพยัคฆ์เทพ คาดว่าคุณจะใช้ไปได้สักพักห้าห้าห้าแม้ว่ากวางประหลาดเฉียนหยวนจะหัวเราะ แต่ก็มีเค้าลางของความสะใจในเสียงนั้นหลินเย่าหยางรีบพูดกับกวางประหลาดเฉียนหยวนว่า ผู้อาวุโสเช่นนั้นฉันจะให้พยัคฆ์เทพตัวน้อยแก่คุณดีหรือไม่ยังไงก็ตามฉันไม่สามารถเลี้ยงได้มากขนาดนั้นตัวเดียวก็เพียงพอแล้วหลังจากได้ยินข้อเสนอของหลินเย่าหยางกวางประหลาดเฉียนหยวนก็โบกมือและพูดกับหลินเย่าหยางว่าหืมฉันรับมันไว้ไม่ได้ถ้าพยัคฆ์เทพรู้เข้ามันจะสู้กับฉันจนตายยิ่งกว่านั้นฉันไม่รู้วิธีดูแลเด็กคุณเอาไปเถอะฉันจะส่งคุณออกจากป่า หลินเย่าหยางต้องการพูดบางอย่างแต่เมื่อเขาได้ยินกวางประหลาดเฉียนหยวนบอกว่าจะส่งตัวเองออกจากป่าเขาก็มีความสุขตอนนี้เขาไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนในเทือกเขาสัตว์ร้ายด้วยซ้ำแค่เดาได้ว่าสถานที่ที่กวางประหลาดเฉียนหยวนอาศัยอยู่ต้องเป็นส่วนลึกของป่าแห่งนี้ ถ้าพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อออกไปหากบังเอิญไปเจอสัตว์ร้ายระดับหกไม่สิแค่ระดับห้าก็แย่แล้วกวางประหลาดเฉียนหยวนโบกมือจุดสีเขียวก็ปรากฏขึ้นและลอยอยู่ในอากาศหลังจากนั้นก็เข้าไปในหว่างคิ้วของหลินเย่าหยางหลินเย่าหยางรู้สึกว่าหน้าผากของเขาเย็นนิดหน่อย จากนั้นก็ไม่มีความรู้สึกใดๆเขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจกวางประหลาดเฉียนหยวนทำอะไรกับตัวเอง สิ่งนี้ทิ้งร่องรอยไว้บนตัวเขาเพื่อคอยตรวจสอบหรือไม่ผู้อาวุโสคุณหลินเย่าหยางถามอย่างรีบร้อนกวางประหลาดเฉียนหยวนหัวเราะและพูดดักว่าเด็กน้อยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอก นี่เป็นเพียงเครื่องหมายที่ทิ้งไว้ให้คุณเท่านั้น มันไม่มีผลอะไรนอกจากบอกว่าคุณมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วไม่อาจติดตามการกระทำของคุณได้ฉันพูดไปแล้วว่าไม่สนใจความลับ เล็กๆน้อยๆของคุณหากวันหนึ่งคุณกลับมาที่เทือกเขาสัตว์ร้ายและต้องการมาหาฉันตราประทับสีเขียวจะนำทางคุณ เมื่อได้ยินเช่นนี้หัวใจของหลินเย่าหยางก็ผ่อนคลายและโล่งใจกวางประหลาดเฉียนหยวนไม่จำเป็นต้องหลอกตัวเองหลังจากที่กวางประหลาดเฉียนหยวนพูดจบก็โบกมือแสงสีขาวที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นหลินเย่าหยางรู้ว่านี่คือพลังเวทมนต์ของกวางประหลาดเฉียนหยวน กวางประหลาดเฉียนหยวนเปิดปากของเขาในขณะที่ส่งหลินเย่าหยางออกไปสหายตัวน้อยหนทางอีกยาวไกลหวังว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งหลินเย่าหยางพยักหน้าอย่างหนักไปที่กวางประหลาดเฉียนหยวนหลังจากใช้เวลาด้วยกันสั้นๆหลินเย่าหยางพบว่าสัตว์ร้ายระดับแปดไม่ใช่คนดุร้ายแต่เป็นชายชราที่โดดเดี่ยว สัตว์ร้ายระดับแปดที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของทวีปเวลาปกติคงไม่มีใครคุยด้วยไม่แปลกที่กวางประหลาดเฉียนหยวนอยากรับหลินเย่าหยางเป็นศิษย์ ส่วนหนึ่งของเหตุผลคือหาเพื่อนคุยคลายความเหงาความแข็งแกร่งไม่สำคัญมากหลินเย่าหยางรู้สึกได้ถึงความรู้สึกโดดเดี่ยวของกวางประหลาดเฉียนหยวน